สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็วันปีใหม่แล้วเนาะเมื่อคืนนี้นะคะอยู่เราทำกันมากเลย ใน โดนนะคะโทรเข้าเครื่องแล้วก็ตื่นเช้ามา ตื่นที8 โมงครึ่งนะคะ เกือบ9 โมงนี่นะคะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ที่แม่ซื้อให้มานะคะ รู้สึกจำได้ว่าแม่นั่งห่อ ก็ มองไม่เห็นว่าแม่นั่งห่อ ก็ นะคะยังไม่รู้ว่าจะเป็นของอะไรแกะ เป็นกล่องของขวัญที่แบบรีบวาง ก็จัดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกัน แกะ ที่จริงปีใหม่อะตอนแรกก็คุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะเปิดหน้าให้เห็นนะคะ อุ้ย อยากจะเปิดหน้าให้ได้เห็นกัน แต่ว่า คิดว่าหน้าไม่พร้อมนะคะ แกะ อุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยชอบชอบ มีอะไรหรือเปล่า ช่างมันตอนนี้คือของก่อนเป็นสกุชชี่นะคะ อันนี้เห็นได้ชัดว่าเป็น cinnamon ใช่ไหม cinnamon นะคะชื่อ cinnamon อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรอะแต่ว่าเป็นแบบเทพๆอันนี้คืออะไรอะ อันนี้ไม่รู้มองไม่เห็นต้องเอามาดู ก็จะติดกระดาษก่อนนะ เฮ้ยคือตอนนี้กำลังตื่นเต้นอะดีใจ กันไกร กันไกรก็มีความเปรอะพอสมควรนะคะ เปื้อนเลือดด้วยไม่ใช่เลือด เป็นสีแดง แกะยังไงอะ มันถือมือเดียวอะ เดี๋ยว อ๋อ เฮ้ยขอโทษค่ะ เป็นการทิ้งขยะไม่ลง ไว้เหมือนตัดโดนของอะไม่โดนใช่ ไม่นี่ กระดาษตรงไปที่พื้นแล้วพื้นโคตรรกอะ สีเต็มเลยโอเค แกะออกมาแล้วนะคะเฮ้ยเป็น cinnamon จริงๆด้วยอะ ใช่ไหม cinnamon roll เดี๋ยวเก็บขยะขึ้นมาก่อน นี่มาในกล่องอะไรอะ เป็นกล่อง ใครรู้มันคือกล่องของอะไรก็บอกด้วยนะคะ แม่เราก็เอากล่องมาใส่ ยัดกันไว้แบบกล่องป่องมากอะดูดิ ชิ้นแรกนะคะเป็นชินนามอนนะคะ ก็ตัวประมาณนี้นะ มือเราเล็กหรือว่าตัวมันใหญ่ไม่รู้ ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่นะก็ถือวิสาสะรีวิวเลยกันนะคะ รีวิวทีละตัวเลยละกันนะคะ ค่ะสำหรับชินนามอนโรลตัวแรกนะคะ ก็อาจจะได้เสียงหมาเห่า นะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะ เป็นตัวอย่างนี้ ตอนเราไปดูกับแม่นะคะ ไม่ได้ซื้อมานะซากุชิอะ ไปสำเพ็งนะคะ ไปร้านชวานี่แหละ แล้วก็แบบบอกแม่ไม่อยากได้อะ ตอนนั้นแบบกำลังจะกลับบ้านแล้วไงก็เลยไม่ได้นะเดินผ่านพอดี แล้วคือมันจะมีอยู่ประมาณ3ตัวเท่าที่จำได้ใช่ไหม ที่จะมีเป็นตัวสีน้ำตาลสีอะไรอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละ ก็มีตัวนี้ ซึ่งแม่เราก็ซื้อตัวนี้มานะคะ นี่น่ารักมากเลย มี ball chain นะคะ เอ่ย มี ball chain นะคะ สีฟ้า แล้วก็แท็กน่ารักมากๆเลย มีสติกเกอร์ซาริโอนะคะ ลายเส้นนะคะ อันนี้นะคะก็แพ็กเกจก็ค่อนข้างจะยับหรือเปล่า คือก็มีคนบีบเยอะแหละนะเข้าใจ นะคะ น่ารักจังเลย ตัวต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นครัวซองค่ะ ครัวซองของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ มีอะไรติดมาด้วย อะไรอะ แม่ อันนี้อะไรอะ ติดอะไรมาด้วย ค่ะ แม่เราไม่ค่อยพูดอะไรเลย สโลว์มาก มันนุ่มอะ เนื้อมันนุ่ม มันแน่น มันสโลว์ มันอย่างเงี้ย เห็นป่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นสติกเกอร์คาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นอันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรอะ ครีมพัฟหรอ หรือว่าเอแคลร์ ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งโรยแป้งข้างบนนะคะ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ อันนี้รู้สึกจะนุ่มกว่าอันนั้นนะคะ แบบนุ่มมาก เคี่ยวลงไปเลยอะ แล้วมัน slow มาก สุดยอด สโลว์มากๆเลยนะคะ แล้วก็หมดแล้วนะคะ มีสกุชชี่ทั้งหมดแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ไม่แค่หรอก มันก็แพงอยู่นะ รวมๆกัน นะคะ รวมๆกันก็แพงนะ นี่ของขวัญปีใหม่น้องชาย อยู่ไหนวะ ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นจอยเกม เอาไว้เล่นกับโทรศัพท์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เพลงเพราะไหม <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ